สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เด่นบน งวดที่แล้วนะคะ หวยออก สามสามหนึ่ง ห้าแปดสาม ค่ะ ล่างออก สี่สอง ค่ะ เด่นบนงวดที่แล้ววรรณพรให้ไว้ที่ สอง กับ สาม ค่ะ รอง ศูนย์ กับ แปด ค่ะ หวยออก ห้าแปดสาม บนค่ะ เลขเด่นเข้าที่เลขสามค่ะ แล้วก็ เลขเด่นเข้าที่เลขสามค่ะ แล้วก็ลองนะคะ ลองไว้ให้ไว้ที่ศูนย์กับแปดนะคะ เข้าเลขแปดค่ะ จับคู่เด่นบนนะคะ มีสองสาม สองศูนย์ สองแปดนะคะ สามศูนย์ สามแปด อ่า เข้าคู่สามแปดค่ะ เข้าสามแปดนะคะ ดับคู่บนค่ะ ให้ไว้ที่หนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สี่เจ็ด เจ็ดแปด เก้าห้า เก้าหกค่ะ ไว้ออกห้าแปดสามค่ะ ก็เดินดีอยู่นะคะ ดับคู่บนค่ะ ก็ไม่มานะคะ ส่วนดับล่างค่ะ ดับล่างนะคะ หวยออก สี่สองนะคะ ล่างออกสี่สองค่ะ ดับล่างทุกหลักให้ไว้ที่เลขหกค่ะ หกก็ไม่มานะคะ ดับล่างนี้ยังเดินดีอยู่ค่ะ เด่นล่างให้ไว้ที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะ เด่นล่างนี้ไม่เข้านะคะ ไม่มาค่ะ ดับคู่ล่างให้ไว้ที่ศูนย์ห้า สองสาม สี่หนึ่ง หกเก้า เจ็ดแปด แปดเก้านะคะ ดับคู่ล่างนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ดับคู่ล่างนี้ก็ไม่มานะคะ งวดนี้นะคะ ประจำวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ดับบนทุกหลักให้ไว้ที่เลขเก้านะคะ เด่นบนมีสองกับแปด แล้วก็รองศูนย์ สี่หนึ่งค่ะ จับคู่บนมีสองแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งค่ะ ดับคู่บนนะคะ มีสามห้า หกเจ็ด หกสามนะคะ ดับล่างค่ะ ดับล่างวันนี้ให้ไว้ที่เลขสองค่ะ ดับคู่ล่างก็มีสามสาม สี่สอง ห้าหนึ่ง ศูนย์หก เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดเก้าค่ะ เพื่อนๆเราไม่ลุ้นกันค่ะว่างวดนี้จะออกอะไรนะคะ วรรณพรก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้เสมอมาค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ